ตามคาด แรมโบ้นั่งหัวหน้าพรรคเทิดไทยประกาศเป็นพรรคหลักปกป้องสถาบัน วันนี้ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พรรคไทยรักชาติจัดการประชุมใหญ่วิสามัญพรรคครั้งที่หนึ่งที่โรงแรมเบสเวสเทิร์นพลัสแวนด้า มีวาระเปลี่ยนชื่อพรรคเป็นพรรคเทิดไทย พร้อมเลือกกรรมการบริหารพรรคใหม่ เนื่องจากนายสุชาติบรรดาศักดิ์ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรค โดยจากการลงคะแนนของสมาชิกพรรคทั่วประเทศ มีคะแนนเป็นเอกฉันท์เลือกนายเสกสกลอัฏฐวงศ์หรือแรมโบ้อีสานเป็นหัวหน้า และนายสุชาติบรรดาศักดิ์เป็นเลขาธิการพรรคเทิดไทย นายเสกสกลระบุว่าพรรคมีจุดยืนคือปกป้องสถาบันของชาติ และคงไว้ซึ่งประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่เอาคนที่ล้มล้างสถาบัน สนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกเป็นนายกต่อในเวลาที่เหลือ ขณะเดียวกันให้ความสำคัญกับคนทุกกลุ่มทำงานเพื่อประชาชน แก้ไขปัญหาให้เกษตรกรรากหญ้า แก้ปัญหาหนี้สินส่งเสริมความอยู่ดีกินดี นายเสกสกลย้ำว่าพรรคเทิดไทยสามารถร่วมงานทางการเมืองได้กับทุกพรรค ยกเว้นพรรคที่มีแนวทางปฏิรูปสถาบัน และแก้ไขกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยพร้อมเป็นพรรคหลักในการปกป้องสถาบัน และจะส่งผู้สมัครสสเขตครบทั้ง สี่ร้อย เขต และสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คนตามกฎหมาย แต่ยังไม่ได้ตั้งเป้าที่นั่งสสเพราะทุกอย่างขึ้นกับประชาชน และการเมืองอะไรก็เกิดขึ้นได้ นายเสกสกลยังกล่าวต่อว่าได้พูดคุยกับพลเอกประยุทธ์มาโดยตลอด และได้ไปพบพลเอกประยุทธ์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยพลเอกประยุทธ์เข้าใจแนวทางการทำงานของแรมโบ้ไม่ว่าจะไปอยู่กับพรรคใด แต่ได้กำชับว่าขอให้คงจุดยืนปกป้องสถาบันหลัก และทำประโยชน์ให้ประชาชน ซึ่งพลเอกประยุทธ์ไม่เคยขัดขวางหรือไม่สนับสนุนการทำงานของแรมโบ้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมพรรคครั้งนี้ยังมีกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน คชอ นักรบองค์ดำ นอกจากนี้ยังมีเพื่อนสสหมอระวี นายแพทย์ระวี มาชมาดล หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ นางสาวปรินาไกรคุปต์ อดีตสสพรรคพลังประชารัฐร่วมยินดีในครั้งนี้ด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand